โอเค สวัสดีครั้งที่ผมนายเป็นเกมที่ชื่อว่า Blade&Soul อีกครั้งนะผมครั้งนี้เรามาอยู่กับการช่วงที่เรียกได้ว่า เป็นช่วงที่ให้เราเนี่ยเอาตัวหลักของเรามาลง dungeon ที่ชื่อว่ามูชินชั้นที่ แปด กันนะผม ก็อาชีพผมเล่นเป็นอาชีพ Blade Dancer นะผมก็ค่า status ผมอยู่ประมาณนี้นะครับ ใช้ดาบเขี้ยวพยัคฆ์นะผมขั้นที่สองนะผมแล้วก็เป็นแหวนธรรมดานะผมอันนี้คือให้ดูเลยแล้วกันว่าใส่ใส่อะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ใส่ soul shield เป็นหอคอยประวัติศาสตร์นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนมูชินเพราะยังหาไม่ครบนะครับผมโอเคครับไปลองดูกัน การเล่นของสาย Blade Dance เนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นสายสายฟ้านะผมเพราะว่าทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องมากกว่านะผมแล้วก็มี skill อันนี้ด้วยนะผม skill ที่เอาไว้แบบหลบหลีกอะไรพวกนี้ด้วยนะผมโอเคมาพูดถึงเรื่องตัวบอสกันตัวบอสที่ว่าเนี่ยจะมีผลก็คือบอสที่มี skill เป็น skill หนึ่งที่เรียกว่า skill ต่อยพื้นนะผมแล้วจะมีมังกรพุ่งออกมารอบตัว อะไรอย่างนี้ซึ่ง skill นั้นเนี่ยมีปัญหาแก่ทุกๆคนจริงๆนะผมซึ่งวิธีการหลบเนี่ยเดี๋ยวให้เราดูไปในคลิปเลยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดพูดเนี่ยมันก็จะเข้าใจยากกันนิดนึงนะครับโอเคปะลองกันเลย ขั้นแรกไปเปิดไปเลยครับ จังหวะแรกโดนบอสจับคอก่อนนะผมอันนี้ช่างมันนะทำอะไรไม่ได้เขาต่อยไปนะผม แล้วก็เริ่มเลยเริ่มหวดได้เลยนะผม พยายามอย่าทำให้บอสล้ม นะครับอันนี้ไม่รู้เป็น trick หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เพราะเขาบอกว่าถ้าบอสไม่ล้มเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับบอสได้นานขึ้นนะผมบอสจะแบบไม่ค่อยใช้ skill อะไรเงี้ย ตีไปเรื่อยๆครับอย่าคิดมากวนๆมาอย่างเงี้ย อันนี้บอสอันนี้แค่ขั้นหนึ่งมีสามขั้นนะครับ ประมาณนี้ขั้นแรกอันตัวที่หนึ่งยังง่ายอยู่นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราดูตัวอื่นต่อนะครับ ขั้นสองครับตัวสองตัวสามนี่จะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนะผมจะเริ่มเอ่อความโหดร้ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แนะนำว่าให้รอ skill ที่เราให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไปเปิดมันนะครับถ้าไปเปิดมันเลยเนี่ยตอนที่ skill ไม่พร้อมมีปัญหาแน่ๆนะผม ลองบ่นนิดนึง เริ่มสามแสนไม่เท่าไหร่นะครับรอไปก่อนสักครู่หนึ่ง อีกแปดวิ skill เราจะ reset นะครับผม แล้วเวลาที่บอสใช้ท่าไม้ตายเนี่ยให้เราวิ่งไปไกลๆสุดขอบ map แล้วก็ใช้ skill หรืออะไรก็ได้ทำเป็นอมตะนะผมเออลืมบอกว่าผมปรับ skill ประมาณนี้นะครับ จะปรับแตกต่างกับผมก็ไม่เป็นอะไรนะผมแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดโอเคนึกว่าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ ฮึบ รอบแรกก็โดนจับไปทำอะไรไม่ได้ เออเออเบาๆพี่ โอเคพอถึงโดนจับเสร็จก็ถึงคราวของเราแล้วครับ มูชิน stun ได้นะผมฉะนั้นแล้วก็ตันแล้วตีไปเร็วๆโอ้โหเบาๆพี่ เอาอีกแล้ว โอเคมากลับตรงกลางแล้วนะผมนี่ครับ skill มัน พยายามวิ่งมารอบๆนะผมเอาให้ไกลสุดที่ทำได้นะผมเสร็จแล้วก็ รอกด เอส เอส อมตะนะครับหนึ่งวินาที ทำให้เราเราจะ skill เขาได้นะครับ แล้วก็วน loop วน loop เรื่อยๆอย่างนี้ก็ผมก็จบง่ายๆเลยนะครับ โอเคกลับไปตรงกลางอีกแล้วนะผมบอสจะใช้ skill ทุกๆเลือดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับขั้นที่สองเนาะขั้นที่สามเนี่ยก็จะไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะครับ Blade Dance มีสอง skill ที่หลบได้คือ เอส เอส กับ skill Tab และ Tab และ F นะครับผม ง่ายๆนิดนึง กดได้ทันก็พอครับกับเวลาดีๆ แล้วก็หวดไปเรื่อยๆ เสร็จอ่ะเห็นปะ skill เรา cooldown ทันพอดีนะผมมันก็จะบ่นว่าจะไม่นึกความเจ็บปวดในตอนนั้น มันก็จะ skill แล้วเราก็เต็มตัวหลบวุ๊บ easy จ้า โอ๊ย เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วอ่ะ ชิวๆครับ ใช้ เอ เอส บ้างใช้อะไรหลบกันบ้างแต่ใช้พร้อมๆกันแล้วกันนะผมอย่าลนนะ ที่ต้องทำคืออย่าลนถ้าลนเมื่อไหร่ปุ๊บคือตายครับยังไงตายถ้าลนนะครับเพราะว่า skill บอสเขาแรงมากนะผม ไม่แนะนำให้ลนเท่าไหร่นะฮะ ชิวๆพยายามเล่นชิวๆ
사용할 수 없습니다.
แล้วก็ถ้าตันบอสได้ตันไปครับ อ่าขอทิมหัวหน่อยจ้า เห็นไหมไม่ยากนะครับ ลองฝึกเรื่อยๆดูใครที่แบบว่ายังจับเทคนิคบอสไม่ได้จับอะไรบอสไม่ได้ลองพยายามเรื่อยๆนะผม ฝึกสักสองสามครั้งก็ไม่ยากเท่าไหร่ละ มาบอสตัวที่สามกันบอสตัวที่สามนี่เนี่ย จะเหมือนตัวที่สองเหมือนที่สองเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าจะมีเลือดเยอะกว่าเดิมคือหกแสนคือสองเท่าของตัวที่สองเลยนะผมอันนี้คือขั้นสามแล้วโอเคลุยกัน yes ย่า โอ้ลืมไปดอกแรกต้องโดนรับต้องรับก่อนเออทิมกันเลยเออเบาๆพี่เดี๋ยวเจ็บ เหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนกับขั้นที่สองเลยแต่ต่างตัวที่ว่ามันจะมีท่าสะท้อนพยายามเอี้ยวตัวหลบนิดนึงเนาะ หลบนิดนึงหลบบ่อยๆนิดนึงครับเพราะว่ามันจะสะท้อนบ่อยเหมือนกันเราก็จะเจ็บตัวบ่อยเหมือนกันนะครับผม เนี่ยมันจะมีท่าสะท้อนอย่างเงี้ยเราก็จะเจ็บตัวหน่อยๆเหมือนกันอ่ะเจ็บไม่หน่อยอ่ะหนักเหมือนกันอ่ะ
사용할 수 없습니다.
เออ เหมือนเดิมท่านี้จำมันได้ใช่ไหมทำยังไงออกมาไกลๆนะผมรอพื้นแดงแล้วหลบตามนี้นะครับ จำเอาไว้อย่าพลาดพลาดเมื่อไหร่ชีวิตของท่านเลยฮะอันนี้
사용할 수 없습니다.
กดผิด พูดตรงกดผิดเมื่อกี้ พื้นน้ำแข็งพยายามอย่าอย่าไปยืนรับมันนะฮะ ตัวติดน้ำแข็งปุ๊บนี่กดแถบหลุดให้ให้หลุดไปเลยนะผมถ้าไม่หลุดนี่เรามีโอกาสแย่อันนี้ท่านี้ไม่มีอะไรหวดไปเลยย้ำไปเลยฮะ ติด debuff เฉยๆ โอ๊ยโคตรเกลียดตอนตอนเตะนี่เลย โอ้ย เกลียดมากเลย ช่วงพักหายใจนะผมช่วงจับคอพักหายใจ โอเคพอเริ่มมาถึงที่กำหนดแล้วมันก็จะไปโดดไปตรงกลางนั่นแหละฮะเราก็รอหลบนะผมเหมือนเดิม อย่าคิดมาก ค่อยๆใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ โย่ พักหายใจอย่างนี้ก็ได้นะผมเอาไว้เติมยาไว้อะไรนะครับ ผมก็ต้องเติมยาเหมือนกันเนาะดูจากทางแล้วเพราะว่าดูท่าทางบอสมันจะทำตัวแปลกๆหลุด
조건이 맞지 않아
trigger แปลกๆ
대상이 너무 멀리 있습니다.
พักหายใจนิดนึงไม่ทันว่ะ อุ้ยขอโทษ โอเคลุกมาต่อย
그때의 고통을 다시 떠올 려주마.
อ่าแล้วก็เราหลบเหมือนเดิมครับ อย่าไปไกลมากนะไปไกลมากๆเดี๋ยวบางทีบอสแม่งหลุดนะครับผมโดนมาแล้ว บอสหลุดนี่ฮามากบอกเลยนั่งขำอยู่คนเดียว เออขึ้นไป เรื่อยๆครับชิวๆเรื่อยๆอย่างนี้สบายๆ กดยาได้กดไปครับไม่อยากเสี่ยงเนาะเดี๋ยวผมแบบตายขึ้นมาแล้วจะไม่ขำกัน เฮ้ยชิบหายแล้วอันนี้เจ็บอ๋อพอดีไป พอดีไปอีก
너의 탐욕, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
โอเคเหมือนเดิม
그때의 고통을 다시 떠올 려주마.
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับมา หลบง่ายๆอย่าโดนก็พอโดนเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้นอ่ะถ้าไม่อยากโดนก็อย่า วู้อ้อนี่แหละโดน นี่แหละครับความโดน โอ้จะตายว่ะผมเนี่ยจะตาย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตายจริง วู้เกือบแล้ว เป็นไง อย่าโดน <laughs> บอกแล้วอย่าโดนดอกสุดท้ายคือเจ็บเจ็บจริงๆโอเคเราผ่านแล้วครับอย่าลืมมาหาปู่แกแล้วก็บอกแกว่าคำนับหนึ่งทีอ้าวปู่หาย ปู่จ๋า ปู่มูจิน
이것이 너의 답이냐?
โย่
하지만 포기하지 않겠다. 빛이 사라지면 어둠이 오는 법. 기다리겠다. 너의 마음 속에서. <laughs>
โอเค โอเคจบกันไปกับมูชินละกันนะผมถือว่าไม่ยากอะไรนะผมระวังแค่ท่าของบอสให้ได้ก็พอนะครับ ของที่ได้ก็ตามนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายความ ชิวๆเนาะ โอเคใครที่ยังมีข้อสงสัยในเรื่องใดๆสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะผมก็ถ้าเกิดผมบอกไม่ละเอียดหรือยังไงก็เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเราใช้ skill อะไรนะผมใช้ skill ประมาณนี้นะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเลยนะผม ถ้าสังเกตได้ว่าจะเป็นค่า default กับทั้งหมดยังเป็นท่านี้บาดสายฟ้าผมไปเพิ่ม damage แทนนะผมโอเคไปผมเรียกจะน่าสมนะจากเกมที่ชื่อว่า Blade and Soul กับหอคอยมูชินชั้นที่แปดนะผมอยู่กับชื่อที่ว่าชื่อว่า Blade Dancer นะผมฝากกดไลค์ subscribe กำลังใจนะผมอยู่ผมนายพิสัมพิชาตินะผมบ๊ายบายครับ